คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเค ก็มาเจอกันต่อนะกับผมนิมเตอร์ ไอ ซี ยู ฮะ ในเกม Minecraft ครับผม โอเค เราก็มีไอเทม เอาแม่งในดาบทองด้วย ตอนตีหมูครับ เอ่อ ไอเทมพวกนี้ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไร หาเหวอะไรครับ หาเหวอะไรไม่รู้ อ่ะ อันเนี้ย มันเป็นไฟอะไรสักอย่างฮะ อ่ะ อืม อืม มีรั้วไปเอามาจากไหนวะ ไม่รู้ คนแกะสีดำ นะ แล้วอันนี้ อืม เราต้องเก็บไว้ก่อน ปาด ดินปืน อาหาร อาหารไว้แดก ไว้แดกก็ไว้แดก มา เฮ้ย เออเนี่ย งงครับ ต้องหาไม้นี่หว่า อ้าว ไม้ไม่มีเลย นอนก่อนแป๊บนึง นะฮะ ให้มันเช้าครับ รอให้มันเช้า yes เช้าแล้ว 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 หาไม้ โอเค ออกมา อืม อืม ปาด ปาด เชือบ แน่ เก็บ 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 เฮ้ย เราจะตามหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ดีไหมเนี่ย เราจะได้มีธัญพืชที่ครบครัน แน่ หรือว่าเราจะขุดลงไปดันด้านล่างเพื่อจะเจออะไรสักอย่าง เผื่อจะได้เจอของดีๆ แน่ หรือว่าจะไปเที่ยวนรก โอ้ย เอายังไงดีวะเนี่ยชีวิต สมองคิดเยอะแน่ อืม อืม ปิ้งปิ้งไง เออ โอเค ต้นไม้เราแบบยังไม่โตเลย โตช้าจังเลย โอ้ ได้เลเวลหกเลย หลังจากตายมา ปาส เฮ้ย อะไรเนี่ย ตก ตกลงมาได้ไง ป้า เก็บของครับเก็บของ เก็บไม้ก่อนเก็บไม้เก็บไม้จังหวะนี้เก็บไม้โอเค ดูรกๆเราต้องตัดไม้ทำลายป่า บ้างอะไรบ้าง ตอนนี้นะฮะ เราจะไปผจญภัยที่ไหนดี ไม่รู้เหมือนกัน ป้าส เดินไปเรื่อยๆ หรือว่าจะซ่อมแซมบ้าน ดีกว่า บ้านไม่ได้เป็นการซ่อมแซมนะคือ จะทำให้มันดูดียิ่งขึ้น ยังไงไม่รู้ ทิ้งกล่องตรงนี้น่าจะมาดับไว้ใต้บันไดนะ เอาไงวะ เอาไงวะเนี่ย ไปเที่ยวนรกเลยอ่ะ อะปื๊ช ประตูมิติโอ้ โลกหมุน มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วครับท่าน มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ดูครับ ท่านผู้ชมครับ เนี่ย เฮ้ยแก สู้เว้ย กูสู้เว้ยเว้ยเว้ย กี่ตัว กี่ตัว เฮ้ยมึงมากี่ตัว มึงมาเยอะกูไม่สู้นะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเยอะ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  เออ มาเยอะไม่สู้แต่กูสู้เลย ยังไง มันต้องมาแน่ๆครับ เรารอเลือดเต็มก่อน รอเลือดเต็มก่อน มาเก็บเวลครับมาเก็บเวล เนี่ยได้ไอ้นี่อีกแล้วมันคืออะไรวะ เลือดเต็มช้าว่ะเหี้ย อ๋อไม่ต้องทำกับกล่องใช่ป่ะ คือจะกลับไปทางเดิมยังไงวะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พวกนั้นต้องโจมตีกูอีกแน่ ไม่แดกก่อน โอ้โหดาบมันพังเร็วเร็ว นะ มันอยู่ด้านล่างหรือเปล่า จะเอ จะเอ มาช น่าจะไม่มีใครแล้วนะ แน่ โอ้ยเพียบไอ้เหี้ย มาเพียบเลย เหี้ย ทางไหนวะ กูต้องกลับโลกกูให้เร็วที่สุด ชิบหายแล้ว บ้านกูเรียกทางตันแน่วิเหี้ยเลย ไม่ตันไม่ตัน ไม่ตันไม่ตัน อันแน่อันแน่ อันแน่ เดี๋ยวนะ ถ้าจะให้ดีนะเราต้องปิดเราปิดตรงไหนวะปิดตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกแหม แล้วเราจะได้ค่ามันได้ครับ แหม แหม ฮ่าฮ่าฮ่า กี่ตัว กี่ตัว ไม่ใช่แม่งวนมาด้านหลังกูแล้วแม่ง งานเข้าเลย เออมีวิธีครับ ตีทางด้านบน ตีถึงเปล่าวะ อ้าวชิบหาย เดี๋ยวนะเราปิดทางตัวเอง อืม แม่งเข้ามาในนี้แบบหลงทุกที ใช่แหละ ขึ้นสูงๆแบบนี้ โอ้ยไม่ใช่ละวาลาวาวะ นี่ไงประตู คือแม่งหาทางมาประตูยากจังวะ ทำไงให้มันง่ายกว่านี้ ใช่ไหม โปะพื้นได้ก่อนฮะ มันเป็นเสียงอะไรวะ กลับประตูโลกกูก่อนดีกว่า ไม่ไหวอะไม่ไม่ไหวจะเคลียร์ โอเค เย่มาโลกของข้าแล้ว โลกของข้า สรรพสัตว์มากมาย ที่เราต้องฆ่าเชื้อ เพราะนายมีทรัพยากรมากเกินไป มันมันล้นครับมันล้น สีแดงมีหนึ่ง สีดำมีสองโอเค สีขาวมีเยอะ สีเทามีเยอะ อ่ะสีน้ำตาลมีกี่ตัว สีน้ำตาลก็มีเยอะสีน้ำตาลมีเยอะ อืม โอเคมันเหลือน้อยลงแล้วทรัพยากร โอเค เออ เอ้ย อ้าว เอ้ยแม่งมืดอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านผู้ดูครับ มืดไวๆอะ ได้ยินเสียงอะไรเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรวะ ทำไมหิวเยอะจังวะ เข้าบ้านครับ แดกเนื้อดีกว่า เพื่อชีวิตจะได้ดีขึ้น โอเค ชีวิตน่าน่าจะดียิ่งขึ้นนะ เราต้องเพิ่มความสว่างให้กับสถานที่ บริเวณแถวๆนี้เลย บริเวณบ้านของเราต้องสว่างครับ สว่างสวย มืดไม่ดีครับ มืดไม่ดี สว่างไว้ก่อน เข้าหลักการปลอดภัยไว้ก่อน ป้า ไก่กูกูไก่ ไก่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  เอ๊ะ เอ๊ะ ขยายพันธุ์ไว้ไหวอะไก่ เก็บไว้วันใหม่หลายรอบแล้วเนี่ย ชอบ เอ้าไก่ออกมาได้ไงอ่ะ เคยใช้นายออกมาเฮ้ยนายขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา ออกไปได้ไงมานี้ ลงมา ป้า ตัวล่อแล้ว ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปขึ้นไปกระโดดดึงดึง สิ่งอันตรายคือ creeper เรากลัวพวกนายจะมาทำร้าย ฐานทัพของเรา ชวบชวบ สว่างสวัยไว้ก่อนครับ เอ้ย เอ้ยเจอ ผีกะโหลกปะปะปะเปิดฉากเลยนะมึง เอ้ยเชา เชาเออมึงเดินได้แล้วเดินได้เดินได้แล้วเป็นไง น้ำมันไหลไปไหนวะ อ๋อ ไอเทมเต็ม เก็บไม่ได้ โอ้ย น้ำ สายน้ำแห่งนี้ โอเค ไป แสงไฟมี creeper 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 ฮัลโหล บุ้ม ทะลุดันยันด้านล่างเลยเป็นตัวขุดเจาะอย่างดี มานี่ มานี่ creeper มานี่ ตรงนี้เลย บุ้ม อ้อ นักระเบิดทำอย่างดีครับ ครับ เฮ้ยหิมะอยู่ด้าน เฮ้ยแม่งบนภูเขาหิมะตกแต่ด้านล่างเนี่ย เป็นป่า เยี่ยม สถานที่ที่เราอยู่เนี่ย Amazing เนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เก็บไม่ได้แววไอเทมเต็ม เออ เก็บของ เก็บอะไรวะ ออกมาเก็บปั๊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 บ เฮ้ย ค่ำไปอีกค่ำคืนหนึ่งแหละ เป็นว่าบ้านเราก็ยังไม่พัฒนาให้มีหลังคานะจะเกิดฝนตกขึ้นมานี่เปียกเลยเนี่ย โอเคคลิปนี้เราก็ นอนดีกว่าบ๊ายบาย นะ
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม